สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้านะอานะครับ แล้วก็ผู้ติดตามนะครับพี่เจมส์นะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ สาขาสามอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ร้านจริงส่งจริงคุณผู้ชมนะครับ วันนี้พี่เจมส์มีรถ สามสิบสี่ แรงนะครับ พามาชม สามสิบสี่ แรงนะครับ ใครที่มองหารถ สามสิบสี่ แรงอยู่นะครับ พี่เจมีหนึ่งคันนะคุณผู้ชมนะ ต้องบอกว่ารีบเลย รีบเลยคุณผู้ชมนะครับ L สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ เครื่อง Direct นะคุณผู้ชมนะ อ่า มีอุปกรณ์มีใบดัน แล้วก็มีผานหลังนะคุณผู้ชมคันนี้นะสวยๆเลยนะครับล้อยางเหลือเยอะๆเลยนะคุณผู้ชม อ่ายางสวยคุณผู้ชมนะคันนี้ สามสิบสี่ แรงคุณผู้ชม สวยๆนะครับคันนี้ยางหน้ายางหลังดีนะคุณผู้ชมนะยางหน้ายางหลังดีอ่าบอดง body ก็โอเคคุณผู้ชมตกแต่งเพื่อความสวยงามคุณผู้ชม เครื่อง Direct Injection นะคุณผู้ชมนะสวยๆงามๆเลยคันนี้อ่าชุดลงชุดหลังก็มีเก็บสีเทาให้บางๆนะคุณผู้ชมนะครับเก็บสีเทาให้บางๆคันนี้ให้อ่าสวยๆยางสวยคุณผู้ชมอยู่เหลือเยอะนะครับเหลือเยอะนะครับคันนี้ L สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะคุณผู้ชม ล้อยางฝั่งนี้ก็สวยๆนะคุณผู้ชมนะอ่าคันนี้คันนี้พี่เจมส์ขายตามสภาพนะคันนี้ปี ห้าสอง นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมนะครับใบดันกับผานพวนห้านะครับอย่าต่อเลยนะราคานี้นะครับอย่าต่ออย่าต่อคุณผู้ชมคันนี้สวยๆเอาไปใช้งานนะครับเสียงหวานๆเสียงปุ๊บๆนะคุณผู้ชมนะแบบนี้ได้ท่อแต่งแบบควันไม่เข้าหน้าด้วยนะครับเบอร์โทรพี่เจมส์นะศูนย์แปดสามนะครับห้าสามแปด แปดศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์แปดสาม ห้าสามแปด แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งคุณผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับสนับสนุนพี่เจมส์นะครับนะร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาสามคันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทอุปกรณ์ใบดันกับผานพวนห้านะครับเบอร์โทรพี่เจมส์ศูนย์แปดสาม ห้าสามแปด แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งเพิ่มไลน์ได้นะครับขอบคุณมากครับ